สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโฟก็จะมารีวิวทาดาไฟเย็นนะคะ เมื่อวานเนี่ยจุดพลุบ้านโฟจุดพลุกันอย่างเมามันมากเลยนะคะ ปุ้งปังปุ้งปังกันหมดเลยนะคะ ก็เล่นมีแบบพลุแปะแปะแบบเสียงดังก็มีแบบเป็นผึ้งก็มีแบบโอ้โหแบบแบบแล้วก็เล่นไฟเย็นกันด้วยนะคะ อันนี้เหลือจากเมื่อวานนะคะ ก็เดี๋ยวเราเอามาเล่นกันนะคะ ก็ใครที่จะเล่นเนี่ยต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองแน่นอน เพราะว่าอาจจะเกิดไฟไหม้บ้านก็ได้ <coughs> นะคะ ก็ ไฟไหม้บ้านนะคะ ก็เรามาเล่นกันเลยดีกว่านะคะ นี่ ก็โฟจะ มาดู นะคะ นี่ไฟแช็กนะ เสียวอะเดี๋ยวหาของที่มันเป็นผ้าๆมาก่อน มีเช็ดชูด้วย โอเคค่ะ มาจุดกันเลยนะ นี่ค่ะ ระวังสะเก็ด ให้ทายโพสเขียนว่า บ๊ายบาย บ๊ายบายอะไรเพิ่งเพิ่งคิด นี่ค่ะ นี่ก็คือไฟเย็นของเรานะคะ เวลาโพเล่นไฟเย็นเนี่ย โพก็ไม่ชอบแบบเอามาแกว่ง โพจะชอบแบบเอาไฟเย็นเนี่ยไปแบบ ไปเผาขยะอะไรอย่างงี้ให้มันไหม้ แล้วก็แบบเล่นก่อกองไฟอะไรอย่างเงี้ยกัน พอมันดับก็มาอีกนี้นะคะ ดับแล้ว ดับมันก็ อือ อันนี้มันแบบเป็นนานๆนะคะ เดี๋ยววางไว้ก่อน ก็วันนี้นะคะ ก็ ไม่มีอะไร <laughs> ก็แค่มาเล่นอ่ะอีกสักอันนะ ไม่เข็ดใช่ไหม ก็ปีใหม่เมื่อวานโฟจะเล่าอะไรให้ฟังก่อนก่อนจุด โฟไปอาบน้ำข้ามปีมา โฟไปอาบน้ำข้ามปีมานะคะ แบบ แบบอยากอาบน้ำแบบให้มันจุดพลุเสร็จค่อยอาบนะคะ อาบน้ำตอนเที่ยงคืนเป๊ะเลยนะคะ ก็อาบน้ำข้ามปีเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาจุดกันดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาให้ตื่นเต้น ต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองอย่างจริงจังนะเนี่ย โฟจะเขียนว่าอะไรให้ทายนะคะ โฟบอกว่ากดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ โอ้โห ใครที่รู้นะว่าโฟเขียนว่าอะไรคงแบบ คงเป็นพวกเทวดาแล้วนะคะ นี่ก็หมดไปแล้วนะคะ สองแท่ง ก็โฟก็ต้องขอโทษกับคลิปสองคลิปที่แล้วด้วยนะคะ ก็คือคลิปลูกบอลวิเศษกับคุกกี้ที่อะไรนี่แหละนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่ามันกลับหัวกลับหางเพราะโฟไม่รู้ว่าอันนี้ด้านไหนอันนี้ด้านไหนแต่ว่าอันนี้จะไม่ให้เกิดความผิดพลาดอีกแล้วนะคะ ก็จะเล่าเรื่องให้ฟังก่อนว่า วันนี้โฟก็จะไปกินหมูกระทะกันที่ร้านชาบูหมูแกงนะคะ ก็ เพลงนะคะ เพลงกรี๊ดนะคะอย่าไปตกใจ ก็จะไปกินชาบูหมูกระทะประมาณทุ่มสองทุ่มนั่นแหละค่ะ ก็เพื่อนๆไปไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกใต้ล่างด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย แล้วก็เมื่อวานจะเล่าอะไรให้ฟัง น้องโฟใช่ไหมคะ ชื่อออร์แกน ออร์แกนนั่นแหละเขาจุดถูกปุ้งปังแบบหัวแบบคานอยู่แบบหัวแบบมุดใต้โต๊ะเลยกลัวมาก โอเคนะคะ โอเค วันนี้โฟก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้โฟด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามโฟมานะคะ บ๊ายบาย ไปนะ